ไม่ค่อยเก่งเลยใช่ป่ะ
ไม่แล้วไม่กลัวเลยเมื่อกี้
อืม
แต่ตอนเขยบ้านนอกกลัวชิบหายเลยตอนนั้นอะ อยู่คนเดียวแล้วแม่งว้าเหว่มาก
อืม
ยิ่งเจอจะตกเข้าไป
<laughs>
โอ้โห
จบเลย
ไปกันดีกว่าป่ะ
รวม
อืม
ไหนเรียก
อืม
มันเสร็จแล้วเนาะร้อน
อืม
ไปดูเงาพาย
เดี๋ยวค่ะ แต่ละ เดี๋ยวลืมหนังสือจะมาให้เซ็นให้เพื่อน
กุญแจรถอยู่ที่เรียก
เออ
ได้เดี๋ยวผมเนาะเนาะ ลอง
<laughs>
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ ฝากเขียนด้วย ให้พี่นุชค่ะพี่นุช
คุณแจรถอยู่ที่
เดี๋ยวน้อง